สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน Official นะครับผม วันนี้มาเยี่ยมน้าติ๋มนะครับใช่ล่ะ เฮ้ย
สวนครับ
สวัสดีครับโอ้น้าเปียกสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
น้าติ๋มอยู่ใส่
ออกสวนไงไป
แล้วไปยัง
ก็มันเป็นเรื่องเกลือหมูบ่ครับ
แล้วไปโดนและบ่
ไปโดนแล้วครับ
แล้วสิมาตอนใดบัดนี้
ตันติ โทรหาเลยเพิ่นมาจังโมง
อืม ป๊าดเพิ่นเฮ็ด
กำลังเฮ็ดร้านนะ
เพิ่นเฮ็ดเรือนใหม่ป๊าดเป็นตาอยู่แท้วะผู้ใดอยู่บัดนี้นี่
ผมก็ไปนอน
อืม
เป็นไงไปไปมามา
โอ้เข้าท่าเข้าท่านี่ มาตรฐานมาตรฐานโอ้เราไปอยู่สวนแม่นบ่
ครับผม
เดี๋ยวสินำเราไปสวนเฮ็ดหยังอะ
กำลังย่างไก่
ไปเฮ็ดงานไสซุมื้อนี่
บ่ได้เฮ็ดหยัง
เอ้ามื้อนี้คือเห็นรถแล่นไปทางพู้น
อ๋อไปไปหาไอ้แบบไอ้ไอ้นี่ไปเดินไฟวันที่สิบสอง
อืม
อยู่ไอ้ผาชนะใด
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปนำเราไปสวนเด้อ
ครับครับครับ
จะข้าว อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวเราตามไปที่สวนนะครับ เดี๋ยวเราจะตามไปสวนนะครับ บ่เห็นบ่อยู่ครับ พี่น้องป้องปายครับ ตอนนี้มาฮอดสวนแล้วครับพี่น้อง น้าเต็ม น้าเต็ม บ่เห็น อ้าวแล้วไปไสวะ โอ้บ่เห็นว่ะ นี่สวนเราครับพี่น้อง หม้องเผาถ่าน อ้าวแล้วบ่เห็นว่ะไปไสน้อ อืม เดี๋ยวโทรหาเราก่อนครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ตอนแรกๆหกโมงกว่า เพิ่นเฮ็ดพากันเฮ็ดหยังอยู่ทางพู้นฟู้ยบรรยากาศดีครับ มื้อนี้บ่ได้ใช้ไม้อันกันสั่น เฮ้ยลอย เขาพากันเฮ็ดหยังอะ ป๊าดบรรยากาศพี่น้องหกโมงกว่า เอ้า อยู่ไส โอ้อยู่ทางฝุ่น อืมอืม ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง นี่คือบรรยากาศตอน เย็นๆนะครับช่วงเย็นๆไม่เย็นแล้วครับหกโมงกว่าแล้ว บรรยากาศยามแลงนะครับ ป๊าดรถผู้ใดอะ ได้แต่ภาวนาครับพี่น้อง มื้อใดมันสิฝันเป็นจริง รายการชัยลำเพลิน Official เฮ้ยเลย เออ พูดพี่น้องม่วนหลาย สุดยอดนะครับ นี่คือ หกโมงยี่สิบนาทีนะครับตอนนี้ เสียงเขียดเสียงหน้า เสียงเขียดเสียงยังห้อง คอยสิใช้ชีวิตอยู่หมองนี้ละพี่น้อง คอยสิตายอยู่หมองนี้ละ เนี่ย อันนี้คือสวรรค์นะครับ สระ กินด้วยฝุ่นบอ ดูสวนตอนค่ำๆนะครับนี่พี่น้อง ทื่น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  ทื่นก็มานะครับทื่นก็มา ฮัลโหลป๊าป๊าสตีฟ มาเด้อเจ้า ปกติแล้ว หกโมงกว่าบ่ค่อยได้ย่างมากนะพี่น้อง อากาศเริ่มเย็นๆนิดๆ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ พูด พักกาเฮ็ดหยัง โอ้ เออคืออาบน้ำค่ำแต่ว่าโอ้รถเก๋งคันนี้คือเขามาได้ปะระวังเด็กน้ำเด้อสูเลขล่างออกยังโอ้โอ้ย่างมาไปหาหน้าติ๋มเมื่อกี้เราเรากินอยู่บ้านเองกับกับติ๋มเนาะติ๋มนั่นล่ะ
เพื่อนตามบ่
ฮะ
เพื่อนตามบ่
เออเออเออป้าดบรรยากาศสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้มีเบียร์พร้อมลงซื้อไผ่เบียร์นี่
การใส่
ห้าแดกนะปีหกหกมึงยังเอาป้าดพี่น้องครับพุ่นเอาพัดลมมาเปิดนะพัดลมมา
โอ้ยธรรมชาติ
บอห้องน้ำก็มีนะครับนี่ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำมีพร้อมนะครับอุ้ยห้องน้ำพัดลมพัดลมมามามันยุ่งสิไรอาด
ห้องน้ำก่อนมองได้มูดี
เอา
บ่เลิก
มวนหลายน่าสิมาเตเว่นเนาะสู
อืมอีมืออื่นแล้วมือหันมือหันที่คอยมามวนนะ
ว่ามืออื่นเขาไปปากล่า
อื่นไปปักล่ามอื่นเมื่อแล้ว
มือ
เมื่อแล้ว
มือหันที่คอยมาแบบมวน
ว่างก่อนอ่าพี่น้องครับบรรยากาศแดดร่มลมตกนะครับ บรรยากาศหลักล้านนะครับรถมาทางไหนนี่รถไม่ทันบ่ฮะโอ้ไฟห้าวนะบ่อ๋อกะวาอยู่มาทางนี้มันเป็นหลุมๆ
ต่างก็สร้างหัวแต่มันเมาเลย
นี่ครับ
บัดเมื่อเฮงไอ้โดยมาเลยมาได้มาได้มันจะกระตั้ม
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
เขาจะเอา
รถสีเขาเนาะสุกไปก็บ่ไปหน่อย
ขึ้นไหน
โอ้กล้วย
ร้อยพี่ใกล้นี่อยู่ห่า
พัดลมพัดลมพัดลม
โอ้พัดลมก็มีนะครับ
พัดลมพัดลมท้ายพัดลมเนี่ยอุ้ยน่ารักมากเลยพัดลม
ลมห่างนะครับ
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
พัดลมห่าง
เย็นสบายอ่ะมีกินมีเบียร์กินด้วยนะครับผม
กล้วยกล้วย
บรรยากาศสบายสบายนะครับนี่
กล้วยเป็นเครือหันว่ะ
แต่ว่าอันแม่ค้าอันลูกอันก๋วยเตี๋ยวห้องปืนเป็นจังไงเนาะ
ได้กินคือเขาสั่งไปสั่งของไว้เบิดแล้วก็ตะลุยมื้อนึง
เออเอาเอาครับวันนี้บรรยากาศชิวๆนะครับผม
ไปสั่งของก็ตะลุยอยู่เนาะ
ม่วนนี่เด้อ
หมวด
ฮะ
สิมาหาอาจารย์แล้วบัดนี้
หยัง สิมาหาข่อยหยัง
ยัง
พาลูกบ้านกลางเต็นท์นอน
ห่วยมาโลดนะ
เนี่ยกางเต้นนอนเนี่ยเดี๋ยวพ่อใหญ่สตีฟมานี่
แม่น ใช่ๆม่วนอีหลี
เออปิดไว้ก็ดีกัน ปิดไว้ก่อนก็ดีเลยถอดออกก่อนนี่เลย
ฮะ
ถอดออกก่อนมันแจ้งโพดมันบ่ต้องคำ
มันบ่ทันได้ค่ำ มันสิเห็นหน้า
แต่เห็นอยู่แม่น
อืม
ตาดำดำ
บ่ คลิปเห็นอยู่แม่นบ่
เห็น
เล็กน้อยนับให้ครบแล้วสามคน้
โอ ย
สามคนขึ้นมาสองเลยสู
เฮาเฮาไว้ไปทางไหนไปยังบ่ลำ
ทางไหนเอออวยไปทางพูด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 
ไว้แฮะลงห้าหนึ่งหน่อย
นี่ครับบรรยากาศครับโอ้นี่ละเออ
ให้อยู่สวนม่วนเลยเนาะ
เห็นอยู่บ่
มันดึกสำได้โหลดโอ้
เห็นอยู่บ่
บ่เลิกนะเขาลอยได้
ซ้ำเอิก
จะซกในบ่อยเลย
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ซ้ำเอว
วันนี้สบายๆนะครับผม วันนี้เจ๊ใหญ่มาเลี้ยงนะครับ แกขับรถวอลโว่มาเถอะเลขเลขอีนี่ออกแล้วนี่
ใหญ่
เจ๊ได้เจ๊สปอร์ต
ห้าน้อย ห้าน้อยออกตัวไหน
ยังเล่าเนาะ
เหล้าท่านแจ๊
สามสามเดี๋ยวออกแล้วฮะเต็มที่
เดี๋ยวเป้า ให้คอยซื้อเหล้าท่านหกสามศูนย์
โอ้ มาสวนไอ้ลอยมา
ไผ
บักโอ้
เออเออลงมาเลย
ใส่แก้วเบี้ย
อืม
มาเล่นน้ำเถอะ
ใช้แก้วคอยใช้อ่ะ
ใส่แก้วหมอลำเหรอเลย
เฮ้
พี่ปุ้ย
อ๋อนี่ดี
บริหาร นี่ว่าแก้วข่อย
เก็บเก็บหมด
อืม อ่ะวันนี้วันนี้ดื่มนิดหน่อยนะครับวันนี้
แกเจ้าใช้บ่เนี่ย
บรรยากาศมันได้นะครับ
เดี๋ยวข่อยข่อยไปเอาแก้วสันก็ได้
ไปเอามา
แก้วพลาสติกอะนะ
มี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 
พี่น้อง
โอ้
พบกันอยู่
เฮ้
ขอบคุณทุกกำลังใจนะ
มันหลูโตมันได้บักฮานี่
รอหานาติมบ่พอแล้วพี่น้องก็เลยมาอยู่สวนพี่
มองนี้มวนได้กระเป๋ายังมวนเหมือน
ใช่
อ่ะเคยเป่า
บรรยากาศดีได้อยู่นี่กลางเต็นท์นอนสบายนี่
เออมือนั่นเขาก็มา เมื่อไหร่ก็มาบักแสมก็บักอันนี้ลอยตามปากอยู่
ปวดฟาดเต็งหน่อยเดี๋ยวนะ
หูจังสิกูมาแต่เว้นบ่มีสร้างสิ
บักแสมก็บักโดดลอยตามปาก
แมน
เออ
ซ่าน่ะกับแต่ว่าซ่าน่ะมันเลิก
มันเลิกมองนี้แหละ
กูเลิก อันนี้เรากินแบบสบายๆแบบ
อืม
อันนี้ในแนวมาในแนวมาบอกว่า
โอ้ย เถอะนะน้อยอะไรมาใหม่
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องอยู่ดีแม่งสุขุมสุขคนนะครับ
ถ้าเจอก็ไปได้นี่ ถ้าเจอตั้งไม่ตะขอนเนี่ยมาใส่
สวัสดีครับผม พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ
เอาแล้วผ่อนอีกรถใหม่
เอ้ไพ่บ่มาที่มากับลูกห้าละหมื่นสามคน
มันแป้นมันสะอาดส่วนเรา
กูสิมานางเบิ่งลูกกูเล่นหยามกู
จังหน่อยมันเงาะออกหมากนิดหน่อยเท่านั้น
อืม
มันเงาะหมาก
มันงอมายังมากมันมันงอพอได้กินเนาะ
มีว่าตัวมังเงาะ เฮ้
คลายหนึ่ง
พอดีค่ะมาแล้วอยู่แต่
มันงอ
เอ๊ะมามวนแท้